สวัสดีครับผมณัฐพงษ์วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาอีกหนึ่งแปลงสำหรับแปลงข้าวโพดนะครับอันนี้ข้าวโพดหวานหรืออาหารสัตว์
โพดหวาน
ข้าวโพดหวานรอบที่แล้วก็ข้าวโพดหวานใช่ไหม
โพดหวานทั้งนั้นที่นี่ทำแต่ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
นะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรครับแต่ตอนนี้มาดูพื้นที่ก่อนอันนี้เขตอำเภอดอนพุธ
ดอนพุธ ตำบลบ้านหลวง
ตำบลบ้านอำเภอ
ตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
อ๋อโอเคจังหวัดสระบุรีรอยต่ออ่างทองอยุธยาเนาะ
ใช่
ใช่
นะครับแฟนพันธุ์แท้ใช้มากี่ปีแล้ว
2 ปี
2 ปี
2 ปีแล้วแนะนำตัวนิดนึงอันนี้ป้าแจ้ว
ก็ป้าแจ้วจ้ะ <laughs> วงเดือนทายนจ้ะ
ป้าแจ้วแล้วนี่
เป็นสมาชิกเหมือนกัน
สวัสดีค่ะจันทิพย์จุดสมบูรณ์ค่ะ
สมาชิก 4Tree 2 ปีแล้วใช้มา รอบที่แล้วแปลงนี้2 ไร่ใช่ไหม
ไม่ถึง2ไร่ดี
ไม่ถึง
ไม่ถึง2 ไร่ดีได้ผลผลิตไปเท่าไหร่
6 ตันกว่า
เท่าไหร่นะ
6 ตัน 5
ประมาณ6 ตัน 5
ใช่
โอ้โหตกไร่ละ3 ตันนะฮะตามสเปคของ เขาเรียกว่าสเปคของผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับนะครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงเริ่มต้นใช้ 4Tree อะไรยังไง เนี่ยดูอันนี้ของจริงนะใช้ของจริงเลย
อันนี้
เอา 4Tree ก่อน
ก็ใช้ 4Tree ข้าวเม็ด
คลุกเมล็ดนั่นแหละ
คลุกเมล็ดหยอ
<laughs> เรียกเขา
หยอดปลูก
ดปู
แล้วก็
แล้วก็
ฉีดด้วยโฟทีพอขึ้นแล้วก็ฉีดด้วยโฟที
ขึ้นได้กี่วันฉีด 4Tree
ประมาณ
ประมาณ10 วันหรือ 7วันอะไรเงี้ย
10 วัน 10 วันฉีดได้ 4Tree
แล้วก็คือพูดง่ายเราก็ฉีดเรื่อยๆ
ฉีดเรื่อยๆแล้วก็ใช้
ส่วนตัวนี้เราก็ฉีดป้องกันหนอน
ป้องกันหนอน
กันหนอน
แล้วพอ
แล้วเอาสีดำมาทำไม
สีดำก็
กันใบลาย
กันใบลาย
อ๋อกันใบลายข้าวโพดด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับกันเชื้อราด้วย
ใช่อายุแบบเราก็ดูว่าข้าวโพดเราโตไหนบางทีถ้ามันนั่นมากก็
มีใบลายๆก็ฉีด
เดือนหนึ่งค่อยฉีดก็ได้
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ฉีดตัวสีดำกันใบลาย
ใช
เพ่ราะมันเกี่ยวกับเชื้อรา
ใช่
อันนี้เราฉีดบ่อยไหมไอตัวน้ำเงินเนี่ย
แค่ครั้งเดียว
ไม่บ่อยเราก็ดูไง
ดูถ้าไม่มีหนอนก็ไม่ต้องฉีด ถ้ามีหนอนเราก็ค่อยฉีดถ้าเราเห็นดูท่าเขาลงมาที่อื่นเราก็กัน
อ๋อก็เราก็ดูความเหมาะสมใช่ไหม
ใช่ดูค่ะ
ไม่ใช่ใช้ตะพื้ตะพือเนาะแต่ที่แน่ลดปุ๋ย
ใช่ ลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดต้นทุน
ลดต้นทุนลดปุ๋ยลดต้นทุน
ใช่
นะครับ2 ไร่กว่าเนี่ยปกติที่ผมเห็นนะเขาจะได้อยู่ประมาณไร่ละตันกว่าเอง
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมผลผลิต
ใช่ใช่
ก็
ประมาณ3 ตันเต็มที่ไม่เกิน4
ส
ตันละ
องเจ้าพี่น้องนี่
ลูกเอ้แม่ค้าจอง
แม่ค้าจอง
จริงแม่ค้า
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ปลูก
จอง สองที่นี่แบบ
แม่ค้าจองตั้งแต่ปลูก
แม่ค้าบอกให้คนอื่นไม่ได้เลยต้องจองไว้เลย
โอ้เขาเห็นข้าวโพดเรานี่เขาจองเลย
ใช่แล้วฝักสุดยอด
เขาจองตั้งแต่ปลูกเลยจองไว้เลย
นะครับ ครับเสียดายมาไม่ทันตอนเก็บฝักเนาะนะครับ
ใช่ต้องมาอีก
ใช่
ไม่เป็นไร
ทีหนึ่ง
ผมเห็นต้นเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้ว